ค่ะ คลิปนี้พี่ฟังก็จะมาพูดถึงวิธีการติดตามสถานะของพัสดุนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าวิธีการเช็คว่าของเราอยู่ถึงไหนแล้วนะคะ ก็ให้ทำตามคลิปข้างล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ วิธีการเช็คพัสดุของลูกค้านะคะ ก็สมมติว่าเราอยู่ที่หน้าหลักเนาะในระบบ Youpik นะคะ เราเข้ามาที่บัญชีนะคะ บัญชีตรงนี้เห็นไหมคะจะมีจะมีฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่เตรียมจัดส่งของระหว่างขนส่งนะคะ แล้วก็ที่ต้องรีวิวนะคะ เรามาดูที่เตรียมจัดส่งของนะคะ อย่างแรกก็หมายถึงว่าเราออเดอร์เข้าไปนะคะ เราออเดอร์เข้าไปแล้วก็ก็คือทางร้านค้านะคะกำลังดำเนินการนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยกำลังดำเนินการนะคะ ก็คืออันนี้คือยังไม่ได้ส่งออกจากที่ร้านนะคะ ส่วนมาดูนะคะ กลับมาดูนะคะ ระหว่างขนส่งนะคะ ตรงที่อยู่ระหว่างขนส่งหมายถึงว่าร้านค้าขนส่งออกไปให้แล้วนะคะ ส่งออกไปให้แล้ว แล้วก็ของอยู่ที่ทางทางไปรษณีย์หรือว่าบริษัทเอกชนนะคะ เรามาดูนะคะ สมมติว่าสินค้าชิ้นนี้ใช่ไหมคะ เราจะดูว่าออยู่ตรงไหนแล้วนะคะ ให้มากดตรงติดตามพัสดุนะคะ เห็นไหมคะ ติดตามพัสดุใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ดูดูก่อนนะคะสินค้าได้รับบรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ จากล่างขึ้นบนนะคะ พัสดุอยู่ระหว่างทางไปสถานีคัดแยกนะคะ แล้วก็การจัดส่งนะคะ สินค้าของท่านอยู่ในระหว่างการจัดส่งโดยบริษัทขนส่งนะคะ ก็ตรงนี้จะได้เขาบอกว่าจะได้รับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ ศุกร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงวันที่หกสิงหา สิงหา ก็วิธีการเช็คนะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะเอ่อที่บอกว่าต้องรีวิวนะคะ ต้องรีวิวตรงนี้คือเราเรารีวิวสินค้านะคะ ตามความเป็นจริงนะคะ ตามความเป็นจริงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากใส่รูปเราก็แค่ติ๊กดาวนะคะ รีวิวนี่คือเขาจะให้รีวิวสินค้าด้วยแล้วก็รีวิวการจัดส่งด้วยนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะแสดงตัวตนนะคะว่าเราคือใครก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะคะ ถ้าเราไม่อยากแสดงตัวตนของคนรีวิวเราก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ส่งรีวิวแค่นั้นนะคะ วิธีการเช็คนะคะ เช็คการขนส่งก็แค่นี้ก่อนนะคะ